ครับผมก็ขอสวัสดียามค่ำคืนสำหรับ เอฟ ซี soonthornchai นะครับในคลิปนี้ จะพาทุกท่านไปชมลักษณะของว่านมงคลโบราณนะครับมีชื่อเรียกกัน แตกต่างกันหลายชื่อนะครับแล้วก็ถือว่า เป็นสุดยอดสมุนไพรที่น่าปลูกเลี้ยงนะครับ พูดถึงเรื่องของความเป็นมงคลเขาก่อนนะครับเขาก็เชื่อว่าเป็นไม้ด้าน การทำนายทายทักหรือ ไม้ดึงดูดทรัพย์ และนี่ก็คือ ว่านสอดทรัพย์หรือว่านเศรษฐีสอดกอดทรัพย์นะฮะ หรือชื่อสามัญที่ได้รับ ความนิยมในการเรียกก็คือ ว่านไชยมงคลนะครับ ความ สวยงามแล้วก็ความพิเศษของเขาก็คือมีใบ ที่มีปลายสอดเข้า เป็นเกลียวพันกันแบบนี้นะครับผม ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกมาก นะ ก็เป็นพืชที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะครับคล้ายๆกับ หอมหัวใหญ่นะครับผมลำต้นเป็นสีขาว สำหรับหัวของเขาเนี่ยก็สามารถนำมาเป็นสมุนไพรในการตำพอก ป้องกันหรือว่าถอนพิษแมลงสัตว์ขัดกัดต่อยต่างๆได้นะครับนี่ก็ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับใน ความเป็นสมุนไพรที่น่าสะสมมากๆแล้วก็ในเรื่องของความเป็นมงคลอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นว่านที่เสริมสิริมงคลและก็ ป้องกันพยันตรายต่างๆนะครับ ให้กับ ผู้ปลูกหรือว่าบริเวณบ้านนะครับ เนี่ย เป็นว่านแห่ง ชัยชนะต่อพยันตราย ทั้งปวงนะครับ เป็นว่านที่น่าปลูกมากนะครับในสมัยโบราณนี่ก็ถือว่า สำคัญมาก เนี่ย ชมลักษณะลำต้นของเขานะครับ ว่ากันว่าหาก ใครที่ปลูกเลี้ยงแล้วมี ลักษณะของใบหรือว่าส่วนยอดเนี่ย เกลียวพันม้วนกัน ระโยงระยางกัน แน่นเยอะ ก็จะสื่อถึงเรื่องของ ความโชคดีในเรื่องของทรัพย์นะฮะ เงินทองไหลมาเทมานะฮะ ตามความเชื่อของคนโบราณตามความเชื่อของ ส่วนส่วนบุคคลนะครับผมสำหรับว่านไชยมงคลนะครับ เขาก็จะมีดอกเป็นดอกสีขาวนะครับคล้ายกับดอกของพลับพลึงนะครับ ท่านใดที่ปลูกเลี้ยงพลับพลึงก็จะรู้ดีนะครับก็เป็นกลีบดอกสีขาวนะมีกลิ่นหอมอ่อนนะครับ อันนี้ก็มีดอกคล้ายกันนะครับมี ใบที่สีเขียว แล้วก็ปลายใบก็จะม้วน ขอด แบบนี้ครับ สำหรับท่านใดที่ปลูกเลี้ยงแล้วใบไม่สามารถ ขอดพันกันก็แสดงว่า พึงระมัดระวังเรื่อง การเงินนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่น่าสนใจของคนโบราณนะครับ ตอนนี้ผมเองก็มีอยู่ กระถางแม่หนึ่งกระถางแล้วก็ นี่ครับได้ทำการแยกขยายออกมาแล้ว สองต้นนะครับสองกระถางนะฮะ เป็นพืชที่ชอบดินร่วนปนทรายระบายน้ำดี ชอบอยู่บริเวณร่มรำไรนะครับผม เป็นอะไรที่น่าปลูกเลี้ยงมาก นะ เป็นไม้ฟอกอากาศแล้วก็ เป็นสุดยอดไม้มงคล ที่เด่นในเรื่องของ การปกป้องคุ้มครองขนานแท้เลยนะครับเนี่ย สวยๆแบบนี้เลยครับ การรดน้ำ สองถึงสาม วันครั้งหรือจะรดน้ำเช้าเย็นก็ได้แต่ ต้องดูว่าดินนั้นต้องโปร่งแล้วก็สามารถสามารถที่จะระบายน้ำได้ดีนะ ชอบความชื้นแต่ไม่แฉะนะครับผม การขยายพันธุ์ก็จะเป็นการ แยกกอนะหรือว่าการขยายพันธุ์โดยใช้หัวของเขานะครับในการไปปลูกเลี้ยงนะครับ นี่ครับชมความสวยงาม สำหรับ ว่านไชยมงคลหรือว่านเศรษฐีสอดกอดทรัพย์นี่ก็ได้รับการแบ่งปันมานะครับไม่ได้ซื้อแต่อย่างใดนะครับผม สวยงามน่าสะสมมากครับสำหรับว่านมงคล ที่เป็นได้ทั้งสมุนไพร และก็ไม้ประดับ ที่มีใบสวยงามพิสดารแบบนี้ครับ เนี่ยดูลักษณะ ปลายใบที่สอดกันเนี่ยก็ดูแปลกนะครับ นะ ครับผมก็ ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับผม โชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ